คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguard อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันนะครับผม คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครเนี่ยครับผมจากอ่าอีเวนต์ summer นั่นเองเนี่ยครับผม โดยตัวละครนี้นะครับผมนั่นก็คือในส่วนของนามินั่นเองนะครับนี่เลยนะครับจะเป็นลามิเวเทอร์เนี่ยผมระดับ Celestial อันนี้คือ Evo เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเรามาดูข้อมูลของนามิกันนะครับนามิเนี่ยจะเป็นตัววางแอร์นะครับผมจะไม่ได้วางพื้นเนาะวางแอร์นะครับเป็นธาตุพืชแล้วก็ตีกายภาพนั่นเองนะครับส่วน stat เนี่ยก็จะเป็น Triple S หมดเลยนะครับโอ้ดู damage ของเขาเนี่ยครับเริ่มต้นที่ล้านสามเลยนะครับวงการโจมตีเนี่ยสามสิบแปดแล้วก็ cooldown เนี่ยสี่วิอุ้ยไม่แปลกฮะเพราะว่าผมเท่าที่ผมไปดูเอ่อเหมือนผมจัด tier list เนาะเมื่อคลิปที่แล้วคลิปที่ผ่านมา ไม่ใช่จัด tier list สิคือไปดู tier list ของตัวเกมมานะครับแล้วเขาแล้วมีน้องเนี่ยในแชทเนาะมีการบอกว่าเอ่อตัวนามิเนี่ยแบก ไอ ดี เขามากในตอนต้นเกมเนี่ยผมก็เลยแบบอุ้ย damage ต้นเกมเขาถือว่าดีเลยเนี่ยเพราะว่าถ้าเริ่มต้นล้านหนึ่งเนี่ยตัวต้นเกมส่วนมากเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะในยุคนี้นะครับอ่ะต่อมาเนี่ยผมก็คือจะเป็น buff อวตารแล้วก็ enchant อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับอันนี้มันบวก อี เอ็กซ์ พี นะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของ skill tree เนี่ยผม skill tree เนี่ยเก็บครบเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นสายคีนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ blessing ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับก็ถือกระบองนะครับเอ่อกระบองไฟฟ้าของเขานะครับประมาณนี้ในส่วนของวิธีการหาก็มาที่ Summer Event ครับแล้วก็ไปที่ Summon เนาะนี่เลยครับนามิก็จะอยู่ตรงนี้เนาะจะ rate ออกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้านี่ครับนี่ก็สามารถไปหากันได้นะครับการันตีอยู่ที่ สองร้อย โลก็ประมาณเอ่อ สองหมื่นหรือ สี่หมื่น ประมาณนั้นเนี่ยผมในการที่จะได้ mythic ตัวหนึ่งแล้วก็ต้องไปลุ้นกันอีก <laughs> ต้องไปลุ้นกันอีกเนี่ยครับส่วนของ Evo เนี่ยก็อันนี้ผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในนี้นะนี่เลยเนี่ยครับในส่วนของนามิเนาะจะใช้ในไอตัวก็ไออะไรนะซูทเนี่ยผม Light Thunder Cloud เนี่ยครับมันคืออันนี้เนาะก็สามารถสามารถไปหากันได้ในส่วนของกล่องสมบัติเนี่ยครับกล่องสมบัติเนี่ยก็คือทำ quest เอาเนาะไม่ก็ไป เอ เอฟ เค Time Chamber ที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็ ไอ ดี นี้เนี่ยผมเป็น ไอ ดี ของ Just Look เนี่ยผมขอบคุณ Just Look มากเลยเนี่ยผมที่ส่งรหัสมาให้รีวิวเนี่ยผมขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใน map เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวต้นเกมที่ธาตุพืชที่ดีขนาดไหนเนี่ยผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นี่ครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบ บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ หนึ่ง เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง สาม เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone นะครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาครับผมเราก็เข้ามาในแบบกันแล้วนะครับผมในส่วนของนามินะครับผมจะมีค่าวางอยู่ที่ เก้าร้อย โอ้ก็เป็นตัวต้นเกมนะถ้ามีไอดอลเนี่ยครับผมมันก็มาตรฐานอยู่แล้วมันถ้ามีไอดอลอ่ะวางไปเลยนะครับผมเอฟเฟกต์การโจมตีเป็นแบบไหนเอ่ยเดี๋ยวผมขอเปิดเอฟเฟกต์สักครู่นะครับนี่มาแล้ว โอ้ ก็จะเป็นการส่งตัวเมฆเนาะเหมือนเดิมเลยครับการโจมตีของเขาประมาณนี้นะครับจริงๆเนี่ยนามิมีเอ่อ unit ก่อนหน้านี้แล้วเนาะจะเป็นอะไรนะนามิดิฟกับนามิระดับ epic หรือ rare นี่แหละนะครับผมแต่อันนี้ก็คือจะเป็นนามิที่แยกออกมาแบบเป็นอีเวนต์ของเขาเลยนะครับผมไม่ได้ evo จากตัวเก่าเนาะอ่ะเรามาดู passive ของเขาก่อนนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดู passive เราลืมพูดตรงเอฟเฟกต์เนาะของเขาเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ Bolt นะครับผมเออก็ไม่แปลกใจนะครับถ้าจะมีเอฟเฟกต์ Bolt เนาะเพราะเขาเป็นตัวเกี่ยวกับอากาศเกี่ยวกับเอ่อธาตุไหมอากาศเออเกี่ยวกับอากาศนะครับประมาณนี้อ่ะมาดูในส่วนของ passive กันนะครับผม passive แรกนะครับผม Weather Mastery นะครับผมเมื่อเข้ามาในระยะของนามิเนี่ยผมจะทำให้ติดเอฟเฟกต์ตามนี้หนึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยผมตามธาตุของศัตรูนะถ้าศัตรูแบบศัตรูตามธาตุเนี้ยเข้ามาในระยะของ นามิเนี่ยผมจะโดนเอฟเฟกต์ตามนี้เนี่ยผมอย่างธาตุไฟเนี่ยจะโดนโซเอเคตเนี่ยครับอย่างธาตุพืชเนี่ยก็จะโดนอ่า Scorched เนี่ยครับอย่างธาตุน้ำเนี่ยก็จะโดน Wind Shear เนาะแล้วก็อย่างธาตุ แสงนะครับโดน Despair แล้วก็อย่างธาตุ Dark เนี่ยธาตุมืดเนาะก็จะโดน Slow นั่นเองนะครับโดยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเอฟเฟกต์พวกนี้เนี่ยจะอยู่เรื่อยๆเนี่ยครับผมจนกว่าศัตรูเนี่ยเหมือนประมาณว่าถ้าศัตรูอยู่ในวงเนี่ยแบบทนอยู่ในวงอีก ยี่สิบ วิก็จะโดนไอ้เอฟเฟกต์เนี้ยไปเรื่อยๆ นั่นเองเนี่ยผมก็เขียนว่า continue to activate นะครับทุกๆ ยี่สิบ วิก็คือแบบมันจะทำการแบบติดเอฟเฟกต์เนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยผมทุกๆ ยี่สิบ วิประมาณนั้นเนี่ยครับถ้าอยู่ในระยะของนามินะ passive ต่อมาเนาะ living weather เนี่ยผมในส่วนของ Thunder Cloud เนี่ยครับผมไอ Enchant Her Bolt เนาะก็คือไอไอ Bolt ตรงนี้เนี่ยครับโดยปกติแล้วเนี่ยจะทำ damage อยู่ที่ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์นี้ passive นี้เนี่ยครับผมเอฟเฟกต์ของ Bolt เนี่ยจาก ร้อยยี่สิบ จะกลายเป็น ร้อยหกสิบ นั่นเองเนี่ยครับ แล้วก็อันต่อมาเนี่ยผมถ้าศัตรูเนี่ยมากกว่า สิบ ตัวในระยะเนี่ยผมเข้ามาในระยะของนามิเนาะแล้วมันมีมากกว่า สิบ ตัวเนี่ยครับจะทำให้ติดเอฟเฟกต์ในส่วนของ Blizzard และพลาสมาเนี่ยครับในระยะเป็นเวลา สามสิบ วิเนี่ยครับ ไม่ใช่เป็นเวลา สามสิบ วิดิเหมือนจะมี cooldown นะเหมือนประมาณว่า สมมุติว่าถ้าเข้ามา เก้า ตัวจะไม่โดนเอฟเฟกต์ Blizzard กับพลาสมาเนาะแต่พอเป็น สิบ ขึ้นไปนะครับ สิบ สิบเอ็ด ปุ๊บจะโดนเอฟเฟกต์ Blizzard แล้วก็พลาสมาแล้วก็ต้องรอ cooldown ก่อนนะครับสิบตัวหลังถัดมาถ้า cooldown มันยังไม่จบเนาะก็ไม่โดนอะไรประมาณนั้น อันนี้เท่าที่ผมคิดนะ ประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดู damage ของเขากันเนี่ยผม damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ล้านห้าเนี่ยวงการโจมตี สามสิบแปด cooldown สี่วิเนี่ยครับนี่แล้วก็อัตรา critical อะไรก็มาตรฐานปกตินะครับมา up ไปเลยครับผมตามนี้เลย damage ขึ้นมาหลัก สิบ ล้านแล้วนะครับอ่ะเปลี่ยน skill ครับผมขั้นนี้นะครับจะเป็น Club Humiliation อ่า Humiliation เนี่ยครับผมไป up ไปเลยครับยังเป็น Circle เอ โอ อี เหมือนเดิมเนาะแต่เราดูเอฟเฟกกันหน่อยละกันนะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าแทงกระบองเข้าไปนะประมาณนี้แทงหรือทุบไม่รู้ <laughs> ประมาณนี้นะครับอ่ะ damage อยู่ที่ สี่สิบ ล้านเลยครับนี่เลย damage up ไปเลยครับ up ไปเลยนะครับขั้นนี้เนี่ยผมเปลี่ยน skill เนี่ยผมเป็น Cloud Strike นั่นเองเนี่ย เป็น Circle E ที่ใหญ่กว่าเดิมมากเลยนะครับอ่ะเราดูการโจมตีหน่อยโอ้เหมือนเป็นการเรียกซูดออกมาเนี่ยผมเพื่อที่จะปล่อยสายฟ้านั่นเองเนี่ยครับนี่เลยประมาณนี้ นะครับอ่ะ damage ตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านแล้วนะครับอ่ะกดไปต่อครับผมอันนี้ขั้นสุดท้ายแล้วครับ damage สูงสุดของเขาจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านครับวงการโจมตี แปดสิบสี่ cooldown เนี่ยสามวิวิตีไวมากนะ อันนี้เนี่ยผมยังไม่พูดถึงการที่ ตัวของนามิเนี่ยเป็น buff กิจแล้วก็เป็นถ้วยอีกนะ อันนี้แค่ buff อวตารนะ damage เริ่มต้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวต้นเกมที่โอเคอยู่นะ ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเฮ้ยผมว่า แปดแสน มันแพงไปไหม <laughs> เออแปดแสนเนี่ยมันจะออกเป็นตัวแบบระดับกลางๆเกมถึง late game นิดหน่อยได้แล้วนะอืมก็อันนี้ถ้าใครแบบ กำลังหาตัวต้นเกมธาตุพืชดีๆ ก็สามารถที่จะเอาตัวนี้ไปได้นะครับเนาะประมาณนี้อ่ะทีนี้มันยังมี damage ตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับสองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านยังไม่รวม damage โบอีกนะ damage โบเนี่ยมันอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ ล้านแต่อย่าลืมนะครับ passive ของเขาเนี่ยไอ ปกติโบมันทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ว่า passive ของเขาเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายความว่าไอ้ damage ที่เราเห็นเนี่ยสามร้อยแปดสิบ ล้านเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ สามร้อยแปดสิบ ล้านนะแต่ถ้าผมประมาณให้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ล้านประมาณนั้นเนี่ยครับสี่ร้อยสามสิบ ล้านอ่ะผมแบบเอาประมาณให้นะ สี่ร้อยสามสิบ ล้านบวกกับ สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเท่ากับประมาณ หกร้อย ล้านเนี่ยครับหกร้อยกว่าล้านเกือบ เจ็ดร้อย ล้านเลยนะแล้วตีสามวินะครับซึ่งโอ้โห ผมมองว่าก็ก็สมกับค่าอัพได้อยู่นะครับถ้าไม่มีโบช่วยนี่ก็คือ damage ก็ดูแบบ <laughs> damage ดูแบบไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่พอมีโบมี damage dot เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะตีแรงอยู่นะ ในส่วนของ skill T เนี่ยผมผมก็มองว่าเล่นได้ทั้ง สอง แบบนะ แต่จริงๆ damage dot มันไม่ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ผมก็แนะนำเป็นสายคีแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้เราพูดถึงในส่วนของพวก skill T damage อะไรของเขาไปแล้วเนาะเรามาพูดถึง skill กดกันนะครับ skill กดเนี่ยจะเป็น Weather Shift เนี่ยผมเมื่อกด skill กดเนี่ยเอฟเฟกนี้จะเป็นอ่าจะอยู่เป็นเวลา สามสิบ วิเนี่ยโดยเอฟเฟกเนี่ยจะมีดังนี้เนี่ยผมก็คือจะทำให้เอ่อทำ damage ทุกๆวิเหรอโอ้ทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆวินะครับ โอ้ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันอยู่ในระยะหรือเปล่าเนี่ยครับน่าจะอยู่ในระยะแหละนะครับ แล้วก็โบเนี่ยเมื่อกด skill เนาะไอ้โบตอนแรก damage เท่าไหร่นะร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมก็จะกลายเป็น สอง เท่า ก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนี่ยครับ อุ้ยก็อุ้ยผมว่าดีนะ เอาจริงๆเนี่ยมันเริ่มเริ่มคิดแล้วสิว่าจะเล่นสาย damage หรือจะเล่นสายคิดี แต่ถ้าเล่นสาย damage เดี๋ยว damage dot เขาแรงโคตรเลยนะ เอาจริง อ่ะ ต่อมาเนี่ยครับผมเมื่อหมดไอเอฟเฟกต์เนี้ยหมดเวลาลงไปเนาะสามสิบวิเนี่ยครับจะทำให้ติด sunburn ในระยะด้วยเนี่ยครับโอ้ sunburn ก็ถือว่าแรงนะ แล้วก็ cooldown ของ skill เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย วิเนี่ยครับอุ้ยผมเริ่มคิดแล้วนะว่าน่าจะต้องไปเล่นสาย damage แล้วไหม <laughs> เออแต่เล่นสายคีก็ไม่ได้แย่นะครับผม damage เขาดีอยู่นะสายคีสาย damage เนี่ยก็ โอ้โหไม่ได้ไม่ต่างไม่ต่างกันเลยอ่ะมันดีทั้งคู่เลยเนี่ยครับเพราะว่าตอนนี้ต่อให้เป็นสาย damage ใช่ไหมเขาก็ตีลดลงไปแบบมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับเนาะส่วนสายคีเนี่ยเขาก็ตีเห็นไหมสามวิประมาณนี้นะครับสาย damage ก็อาจจะลดลงไปจากสัก สองจุดห้า อะไรประมาณนี้เนี่ยผมเออก็สามารถไปเล่นได้ทั้งคู่นะครับเล่นได้ทั้งสายคีและสาย damage เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองกด skill กันดูเนี่ยครับผมปุ๊บก็แบบนี้นะครับตอนนี้เอ่อ damage dot เพิ่มไหมไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเลย ไม่เพิ่มให้ดูด้วย ไม่เพิ่มให้ดูด้วย เออไม่เพิ่มจริงเหรอแล้วตอนนี้คือมอนมันไม่ออกมาเพราะว่าติดเอฟเฟกในส่วนของไอ้ที่ว่ามันทำ damage ทุกๆสามสิบ ไอ้สามสิบวินะครับตอนนี้เหมือนเอฟเฟกจะหมดไปแล้วนะแล้วก็ติด sunburn โอ้โห โหทำให้ทำให้ติด sunburn ตลอดเวลาเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยผมสนใจว่ะน่าสนใจนะเป็นธาตุพืชที่น่าสนใจมากเลย แต่ไม่รู้ว่ามันติดนานขนาดไหนอะเฮ้ยแต่มันติด sunburn ตลอดเวลาเลยอะ แล้วยังไงอะพอถ้าติด sunburn แล้วมันก็จะตีแรงขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ โห เฮ้ย ผมว่านามิเป็นตัวที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะเออสำหรับผมผมว่ามันนางนางเป็นตัวที่เซอร์ไพรส์มากเลยเฮ้ยถือว่าดีนะดีนะครับสำหรับธาตุพืชเนี่ยครับผม อืมก็จะประมาณนี้ในส่วนของนามิเนี่ยครับผมถ้าใครแบบว่าอยากหาตัวดีๆ แบบว่ากำลังเริ่มต้นกลางเกม หรือแบบกำลังแบบ เอ เอฟ เค Time Chamber แล้วแบบอยากหาตัวดีๆในตู้ <laughs> ขอให้ได้นามินะครับผมมันเป็นตัวที่ดีมากนะครับในการที่จะมา Evo แล้วก็เอามาเล่นนะครับผมมองว่าดีจริงๆนะครับผมหา buff อวตารให้นางเล่นพอจบเลยนะครับแบกได้แน่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ก่อนจากกันไปครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนี้ครับ เจอกันครับผม